สวัสดีครับผมใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการตั้ง DCA บนตัวของแอป Streaming กันนะครับ ซึ่งการตั้ง DCA เนี่ยก็คือการตั้งให้ทางโบรกเกอร์เนี่ยเขาตัดเงินในบัญชีเอาไปซื้อหุ้นให้อัตโนมัติทุกๆเดือนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับคนที่ต้องการจะออมหุ้นแบบ DCA ซึ่งสำหรับคนที่ใช้โบรกเกอร์ของ Zcom อยู่เนี่ยก็สามารถออมหุ้น DCA ได้เหมือนกัน ซึ่งหุ้นที่สามารถเลือกออมได้เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดของเซ็ตร้อยก็คือหุ้น ร้อย ตัวแรกของตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่าธรรมเนียมก็จะถูกคิดตามจริง ไม่มีการบวกเพิ่ม และสามารถออมได้ด้วยเงินเริ่มต้นแค่ สองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ โอเค เพราะฉะนั้นเข้าสู่tutorial ของเราเลยดีกว่าครับ ก็การตั้ง DCA เนี่ยง่ายมากครับผมสำหรับคนที่ใช้สตรีมมิ่งบนคอม เปิดมาเจอหน้านี้ปุ๊บก็ให้ไปที่แถบ DCA ด้านบนนะครับ ส่วนของคนที่ใช้ในโทรศัพท์เนี่ยก็ให้ไปที่ตรง My Menu แถบด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวของ DCA Order ตรงนี้เลย หน้าตามันก็จะคล้ายๆกัน ก็สามารถกดตามเหมือนกับแบบในคอมได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นให้ไปกดที่ Add Symbol นะครับ แล้วก็เลือกหุ้นตัวที่เราต้องการจะ DCA ซึ่งสามารถเลือกได้สูงสุดถึง ห้า ตัวเลย ผมขอเป็น สอง ตัวนี้แล้วกัน ซึ่งไอ้หุ้นที่เขาเอามาให้ DCA นี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ย ก็คือมันจะมีแค่ ร้อย ตัว ก็คือจะเป็นหุ้นจากในเซ็ตร้อยเท่านั้นครับผม เพราะว่าเขาถือว่าหุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งก็เลยเอามาให้ DCA ผ่านฟังก์ชันนี้กัน โอเค กด done จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ ซึ่งไอตัว suggest amount เนี่ยมันจะเขียนว่าควรจะมากกว่า ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นั่นก็เพราะว่าถึงแม้ว่าไอ้จำนวนนี้เนี่ยมันจะมากกว่าขั้นต่ำที่โบรกเกอร์เขาตั้งไว้ สองพัน บาทใช่ไหมของโบรก Zcom นะ แต่การที่มันจะส่งคำสั่งซื้อได้เนี่ยมันต้องซื้ออย่างต่ำร้อย หุ้นต้องเป็น board lot เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนเงินที่เราใส่เข้าไปมันควรจะ cover ต้นทุนของการซื้อหุ้นตัวนั้น ร้อย ตัวครับผม มันถึงจะซื้อได้ เพราะว่าถ้าเกิดหุ้นมันราคาสูงขึ้นจากปกติเนี่ยซื้อหุ้นคอมเซเว่นร้อย ตัวใช่ไหมก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ มันแปลว่าถ้าเกิดถึงวันที่จะส่งคำสั่งซื้อเนี่ยถ้าเกิดเงินเรามันไม่พอเท่ากับจำนวนหุ้น ร้อย ตัวเนี่ยมันก็จะไม่ซื้อให้เรานะครับ ดังนั้นจำนวนเงินที่เราควรใส่เข้าไป ควรจะใส่เข้าไปเผื่อๆหน่อย เป็น หมื่น บาทก็ได้อ่ะอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันมัน suggest ว่าควรมากกว่า หกพัน บาท เราก็ใส่เข้าไป หมื่น เหมือนกันก็ได้ ซึ่งต่อให้เราใส่เข้าไป หมื่น แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่เอาทั้งหมื่นหนึ่งอ่ะไปซื้อนะครับผม เพราะว่ามันจะซื้อเป็น board lot เท่านั้น หมายความว่ามันจะซื้อได้ทีละ ร้อย หุ้น สองร้อย หุ้น สามร้อย หุ้น มันจะซื้อ ร้อยห้าสิบ หุ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเงินน้อยเนี่ยแล้วตัวหุ้นมันราคาแพงก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการตั้ง DCA แบบนี้นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้เต็มจำนวนเงินที่เราต้องการซื้อจริงๆ ต่อมา frequency จะให้ซื้อทุกๆเดือน หรือว่าจะให้ซื้อทุกๆสัปดาห์นะครับ เราก็ตั้งเป็นทุกๆเดือนก็ได้ date ให้ซื้อวันที่เท่าไหร่ของเดือน ก็ตั้งเป็นวันที่ หนึ่ง ก็ได้เหมือนกันครับ จะให้ส่งคำสั่งช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย ผมขอเป็นช่วงเช้าแล้วกัน แล้วก็ duration ระยะเวลาที่เราต้องการ DCA เนี่ยประมาณกี่เดือน ก็ถ้าจะ DCA หนึ่ง ปีเนี่ยให้ออเดอร์นี้มันทำงานไปเรื่อยๆ ก็กดไป สิบสอง เดือนเลยก็ได้ แล้วก็กด place order เลย ก็กด submit order ของเราก็จะมาขึ้น waiting status ตรงนี้ครับ สามารถกดดู detail ได้ ซื้อทุกๆวันที่ หนึ่ง ของเดือนด้วยจำนวนเงิน หมื่น บาท แล้วก็ซื้อในช่วงเช้านะครับ ก็จะมี สิบสอง transaction จะ DCA ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน แปด ปีหน้าไปเลย ซึ่งขอโน้ตเพิ่มเติมนะครับ ก็คือไอ้คำสั่ง DCA order นี้เนี่ยจะเริ่มมีผลในวันทำการถัดไป ส่วน order ที่ส่งไปเนี่ยจะเป็น order แบบ MP MTL หรือคือตั้งซื้อที่ market price ราคาตลาดเลย ส่วน order ที่เหลือที่ไม่ match เนี่ยก็จะถูกตั้งเป็น bid แทน แล้วก็จะซื้อเป็น board lot volume ก็คือซื้อทีละ ร้อย ตัว นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาหุ้นมันเกิดเด้งขึ้นไปเพิ่มจากเดิมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วราคามันเกิน เงินที่เราตั้ง DCA ไว้เนี่ยมันก็จะไม่ส่งคำสั่งซื้อให้นะครับ ก็ต้องระวังเอาไว้คำสั่งเนี่ยจะถูกส่งในช่วงเปิดให้ซื้อขายของตลาดช่วงเช้า หรือว่าช่วงบ่ายตามที่เราตั้งเอาไว้เลย แล้วถ้าเกิดวันที่เราตั้งเอาไว้มันเป็นวันหยุด มันก็จะไปส่งคำสั่งซื้อในวันทำการถัดไปครับ ก็นั่นแหละครับผม ซึ่งข้อดีของฟังก์ชันนี้เนี่ยก็คือสามารถ DCA หุ้นรายตัวได้ ให้มันตั้งแบบอัตโนมัตินะ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดมีเงินน้อย แล้วมันบังคับต้องซื้อหุ้นทีละ ร้อย ตัวเนี่ย บางทีมันก็จะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ อาจจะไป DCA ผ่านกองทุนแทนก็จะดีกว่านะครับ เพราะมันไม่มีจำกัดว่าต้องซื้อทีละ ร้อย ตัวไง ของกองทุนเนี่ยมันสามารถตั้งได้หมดเลยว่าจะเอาที่กี่บาท แค่นี้ก็ตั้ง DCA ได้แล้วผ่านตัวแอป Streaming ก็ยังมีอีกแถบหนึ่งก็คือตัวของ back testing สั้นๆเนี่ยมันก็คือการเหมือนกับจำลองว่าถ้าเรา DCA หุ้นตัวนี้เนี่ยเทียบกับประวัติที่ผ่านมาในอดีตมันจะคุ้ม DCA หรือเปล่า ก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะ ก็ให้เลือกตัวหุ้นที่เราต้องการดูใส่จำนวนเงินเข้าไป ทุกๆเดือนแล้วก็ duration เนี่ยก็คือระยะเวลา ห้า ปีย้อนหลังแล้วกัน กดดู result ป้าม มันก็จะขึ้นมาว่าถ้าเกิดเรา DCA หุ้นตัวนี้ทุกเดือนเนี่ยตั้งแต่ ห้า ปีที่ผ่านมา เราจะได้กำไรสักเท่าไหร่ มันก็จะบอกเลยนะว่าได้ capital gain อยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทได้ แล้วก็ได้ dividend ก็คือปันผลเนี่ย หกหมื่นสองพัน กว่าบาท บวกมาตั้ง สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วเราก็สามารถดู win rate ข้างล่างได้ด้วย นั่นแหละมันก็จะพอให้เราเห็นภาพคร่าวๆได้ว่า ถ้าเกิดเราลงทุนในอดีตเนี่ยจนถึงตอนนี้เราจะได้เงินไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการ DCA มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ ถ้าเกิดเราดันไป DCA ตัวที่มีราคาตกในระยะยาวเนี่ยอย่างตัวของการบินไทย ที เอช เอ ไอ ก็จะเห็นได้เลยว่าต่อให้เรา DCA ไปมากแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดบริษัทมันไม่ดี ราคามันตกในระยะยาว การ DCA ไปก็สามารถขาดทุนได้เหมือนกันครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ DCA อะไรเนี่ยก็ต้องศึกษาตัวพื้นฐานบริษัทให้ดีก่อน เพราะว่าตัวพื้นฐานของบริษัทนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยหุ้นมันจะราคาขึ้นหรือลง ซึ่งถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยบริษัทมันดีเยี่ยม ยังไงราคาก็ขึ้นในระยะยาว ดังนั้นการ DCA ไปโดยไม่สนใจ timing ตลาด ไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อถูกขายแพงอยู่เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ซึ่งไอ้ back testing เนี่ยมันแค่ใช้ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ดังนั้นดูแค่ back testing อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องไปศึกษาข้อมูลบริษัทด้วย โอเค เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ เย้